และตอนนี้เรากำลังจะมาดูสิ่งที่เรียกว่ายุงร่างสองของเรากัน ค่าพลังตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด มาดูส่วนของการ์ด ไอเทมเฉพาะอยู่ที่สองดาว เวลเก้าสิบสอง ส่วนตราเฉพาะอยู่ที่เวลเก้าสิบสอง และสี่ดาวกันเลย มาดูที่อุปกรณ์ อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่หาได้สุดๆแล้วตอนนี้ ก็คือพลังโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์สองชิ้น และโจมตีความไวหนึ่งชิ้น damage cri อีกหนึ่งชิ้น การ์ด buff ชิ้นนี้ ของกากป้องกันสามแถวถือว่าไม่ดีเลย และการ์ด buff พลังตอนนี้ของก็มีดีอยู่สองอันคือ เอช พี กับอัตราต้านทาน ส่วนอีกอันนึงที่ดีเหมือนกันก็คือพลังโจมตี แต่ว่าไม่มีทรัพยากรเหลือแล้ว ไม่มีเอาไปรี ต่อไปเป็นการ์ด buff อสูรขั้นสูง อันนี้ค่อนข้างดีเพราะมีพลังโจมตีเพิ่มเพิ่ม damage โบนัส และอัตราลด damage อีก หกเปอร์เซ็นต์ และพลังโจมตีอีกอันหนึ่ง และที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ การเอายุงร่างสองมารีวิวยังไงล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะช้าขนาดไหนหรือนานขนาดไหนเราก็ต้องกลับมาย้อนทำอยู่ดี เราจะเอาตัวแบกมาเพียงแค่สองตัวนั้นคือด้วงกับยุง ซึ่งเราจะไปตี พี วี พี กันค่าพลังรวมอยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนนะ เราจะไปตีคนที่ค่าพลังใกล้เคียงกัน
เขาเป็นคน สามล้านเจ็ดแสนนี่เลยเขาเป็นคนนี้สามล้านเก้าแสน
ไปลุยกันเลยดีกว่า มาดูกันที่ยุงเลย เราจะผู้ที่ใครเคลียร์เตะมา ทั้งหมด แปดแสนหกหมื่น กระชากมาต่อ พายุนรกมา หนึ่งล้านสามแสน ต่อไปยุงปาดคืนไปที่ยุง หนึ่งล้านหกแสน โดนอะตอมิกซัมมา เขาไม่เด็กรัวแขนออโตมาต ไม่ติดสตันนะ ดวงต่อย ราชาเล็กเลีย แล้วจะไปจีบผู้ยใครเคลียร์เตะมา ต่อไปเราจะปล่อยเลยนะ ยุงอันตีไปที่อะตอมิก สองล้านหนึ่งแสน damage งั้นจักรพรรดิเด็กรัวแขนออโตมาต ด้วงต่อยธรรมดา โดนพายุนรกมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วงยังอยู่ และยุงตีธรรมดา เรียบร้อยด้วงไปแล้ว ตอนนี้ฟูบุกิสกิลธรรมดามา ยุงปาดปิดงานไป สองล้านห้า ไปดูที่คนต่อไป ต่อไปเราใช้พลังของ passive ของยุง หรือก็คือไล่ตีนั่นเอง เราจะเอาทีมหลักลงมาเลยนะ ค่าพลังทีมอยู่ที่หกล้านสี่แสนสองหมื่น เอายุงมาไล่ตีกระสอบทรายโนหนึ่งแล้วกันนะคนนี้ จักรพรรดิเด็กทีมเราเปิดไปด้วยรัวแขนอลมาดก่อนเลย อืมหกแสน หมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill ขอเปิดอนิเมะแป๊บ โอเคจักรพรรดิเด็กเขาตีธรรมดามาเพราะโดนตัดลงไป ยุง
次は頭取ってあげる。
จู่โจมพริบตา อะตอมิก ปาดไปที่หนึ่งล้านเจ็ดแสน ยุงจะเริ่มตี passive ที่ turn สองนะ โดนแทงท็อปรูดไปหนึ่งที สองแสนหกหมื่นเบามากแต่ตั้งโล่ให้กับแถวหน้าทั้งหมด ด้วงงัดไป สี่แสนสองหมื่นเด้งเลือดกลับมา โดนพี่ดำเขาต่อยมา โดนพี่ด้วงเขาตัดกลับมา ต่อไปเด็ก รัวแขนนรมาด ใส่ด้วงเพียงตัวเดียว ยุงไล่ตีไปหนึ่งล้านห้าหมื่น หมาอันตีไป แปดแสนเก้ายุงไล่ตี เก้าแสน ยุงอันติดติดไปที่พี่ดำน่าจะติดไม่ย่อท้อ อืมแปดแสนแปด อตอมิก ปาด สองแสนเก้ายุงไล่ตีไป แปะ เก้าแสนสี่ นี่คือ skill ทั้งหมดของยุงนะ เราจะมาอธิบาย skill ยุงกันดีกว่า skill โจมตีธรรมดาโจมตีต่อเนื่องสี่ครั้งต่อเป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและเสริม damage โบนัส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุกรอบเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าสูงสุดสามชั้นโดยคือยุงจะตีธรรมดาเป็น damage หนึ่งร้อยแปดสิบพลังโจมตีและเสริม damage โบนัสอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปจู่โจมพริบตา ultimate skill ดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบและโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวแถวหลังสร้าง damage จาก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี passive skill ข้างกระหายเลือดโดนตีกลับมาไม่ติดคีลด damage ลงไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และเริ่มรอบสองจะเริ่มไล่โจมตีจากศัตรูที่ทีมเราเข้าไปโจมตีและดูดเลือดให้ตัวเองเพิ่มอีก สำหรับยุง เขาพูดมันมีว่าอะไรบ้างเรามาฟังกันดีกว่า
食事が来たわ。脆いわね。こんなに強くなったんですもの。
และนี่คือทั้งหมดของยุงในวันนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็ ไปละบาย